วันนี้เจ๊ทำอะไรกินคะ
อะไรนะคะ
วันนี้เจ๊ทำอะไรกินคะ
อ๋อวันนี้แกงปลากระพงใส่หน่อไม้ แกงใต้แกงใต้
อ๋อแกงใต้ปลากระพงชัยหน่อไม้
ใช่
อ๋อ
ค่ะ
โอ้โหไม่เคยกินนะคะเดี๋ยวก่อน
เพราะว่าของ ชอบกินไงชอบกินชอบกินอร่อยมาก
อื
ทำได้ทุกภาคค่ะเดินสายไปทุกภาค
ม อ๋อเจ๊ใช่อันนี้หรือยังอะไรนะที่เขาซื้อมาอะไรนะบัวลายอะค่ะ
อะไรนะ
บัวลายค่ะ
บัวลอย
บัวลายค่ะ
ไหลบัว
อ๋อลายบัวเหรอคะ
เออเดี๋ยวมันมีไหลบัวดูดิ เขาจะพูดกลับกันอย่างนี้เราก็งง
อ๋ออันนี้
เออ
อะไรนะคะบัวลาย
ไหลบัว
อะไรบัวค่ะ
เอาทีนี้เราจะเอาปลาลงแล้วนะฮะ
เราปลาลงแล้ว
อันนี้ปลาอะไรนะคะ
ปลากระพงค่ะ
เอออันนี้รู้จักดีนะไม่บอกปลาไหล เดี๋ยวเราเอาลงทีนี้เราจะไม่คนแล้วนะคะ
<laughs> อ๋อถ้าเอาปลาลงแล้วควรไม่ได้เหรอคะ
ไม่ได้คนไม่ได้
ทำไมล่ะคะ
เพราะว่าเดี๋ยวมันจะคาว
อ๋อ อืมจะได้รู้ชัวร์เอาไว้ค่ะ
อะไรนะ
จะได้รู้ชัวร์เอาไว้ค่ะ
สูตร
ชัวร์ค่ะ
ฝั่งนู้นทำอะไรล่ะคนดูแควกแควก
ไม่รู้ทำอะไรคะป้าคะ
ทอดไส้กรอกจ้า
ใช่ก่อ ใช่ก่ออันนี้ใช่ก่ออะไรคะ
ไส้กรอก อะไรวะ
ใช่ก่ออะไรคะ
ฮอทดอก ไส้กรอกฮอทดอก
ฮอดดอกฮอดดอก
ไส้กรอกฮอทดอก
ใช่ก่อฮอดดอก
เราเป็นคนที่ชอบอาหารทุกภาคค่ะ อาหารใต้นี่จะออกแบบ
อาหารสุภาพนี่คืออะไรเหรอคะ
ทุกภาคนี่ก็คือ
ทุกจังหวัด
เหนือใต้อีสาน แล้วก็ตะวันออก
อ๋อตะวาออก
แล้วก็แต่ตะวันตกไม่รู้แต่ทีนี้ว่า เราชอบ ทุกภาคคือว่าเราไปเหนือเนี่ยเจ๊ก็ทำน้ำเงี้ยวได้
ผ้า อ๋อเหรอคะ
นะ ใช่ไปใต้เนี่ยเจ๊ก็อยากกินมากก็ต้องมาทำกินเอง
ถ้าซื้อกินนี่กินไม่อิ่มใช่ไหมคะ
โอ้ยก็ดูคนที่บ้านสิคะ
เมียนมาน่ะ
กี่คน
ไปไหมไปเมียนมาไหม
ฮะ
<laughs>
ไปเมียนมาไหมเมียนมา
เมียนมาโอ้เมียนมานี่ไม่ต้องหรอกเขาทำให้กินอยู่แล้วฮะ
เมียนมานี่ไม่ต้องทางค่ะเดี๋ยวเมียนมาทางให้กินค่ะ
ใช่เรานั่งเฉยๆเลยนี่ค่ะใส่ปลากระพงแล้วเราจะปล่อยให้มันเดือดปุ๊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 ด
อืม อ๋อเดือดปุ๊บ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 แล้วก็กินได้เลยใช่ไหมคะ
นะคะ อุ้ยขนาดแกงใต้ก็สุดยอดนะเนี่ยยังเอาไม่อยู่ค่ะ
อืม <laughs>
ยังไปกินที่อื่นอีก
ดูสิคะน่ากินมากเลยค่ะ
ค่ะ
ว้าวหม้อเบลนเทิงเลยนะคะ
ค่ะหมดแล้วค่ะแล้วเขาก็ปิดฝานะคะ
อืม
พอแล้วค่ะปล่อยให้เขาเดือด
ปล่อยให้เขาเดือด
ปล่อยให้เขาเดือดขึ้นไป
แต่ดูท่าทางตอนนี้เหมือนเจ๊จะเดือดแล้วนะคะ
ใช่จะเดือดแล้วเนี่ยมันร้อน
<laughs> ค่ะถ้างั้นหนูไปก่อนนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะเจอหน้าเคียบใหม่นะคะ